ใส่สูตรนี้วิธีนี้ไปเมื่อประมาณ 10 มื้อก่อนนะครับ ยังเขียวงามดีอยู่นะครับ ยังเขียวงาม ใส่ก็ประมาณ 10 ถึง 15 เซนนะครับ สิ่งที่จำเป็นก็คือปุ๋ยคอกนะครับ ตัวนี้ผมจะใส่ขี้ไก่ ฟักทองจะมักขี้ไก่มากนะครับ เราก็จะใส่ 1 กำมือนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกท่านนะครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆ นะครับ มาเบิ่งต้นกล้าฟักทองนะครับ ที่ผมปลูกไปประมาณ 4-5 มื้อแล้วนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาเพื่อนๆ นะครับ มาใส่ปุ๋ยฟักทองต้นเล็กนะครับ ต้นน้อยๆ แบบนี้ใส่ปุ๋ยสูตรใดดีนะครับ ดูแลรักษาแนวใดดีนะครับ กะช่วงต้นน้อยๆ นี่ครับ ปัญหาที่เจอในแปลงกะ ส่วนมากจะเป็นด้วงเต่าแตงนะครับ แต่แปลงนี้บ่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าเฮากะรองก้นหลุมด้วยสตาร์เกิลจีไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าซ่อยได้นะครับ ซ่อยได้ ซ่อยได้ระดับหนึ่งเลยแหละครับ สังเกตจะบ่ค่อยเห็นแมลงเท่าใดนะครับ บ่เห็นด้วงเต่าแตง ถ้าเปรียบเทียบกับแปลงที่แล้ว แปลงที่แล้วบ่ได้รองก้นหลุมนะครับ ในช่วงระยะนี้จะเห็นด้วงเต่าแตงมารบกวนนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ และก็ที่ปัญหาที่เห็น ถ้าในช่วงฤดูร้อนนะครับ ฤดูร้อนนะครับ พวกเพลี้ยไฟนะครับ พวกเพลี้ยไฟ เราต้องหมั่นสังเกตบริเวณใบอ่อนนะครับ ถ้าเห็นเพลี้ยไฟก็ควรสิมีวิธีการป้องกันนะครับ ป้องกันกำจัดไว้จะดีนะครับ แต่ในช่วงนี้เป็นฤดูหนาวนะครับ เพลี้ยไฟก็มีบ้างแต่ก็บ่หลายนะครับ ถือว่าอยู่ในระดับที่บ่อันตรายปานใดนะครับ ปัญหาที่เห็นก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยก็จะมีพวกหนอนนะครับ พวกหนอนกินใบนะครับ ตัวเล็กๆ หมั่นสังเกตเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ นะครับ ไปใส่ปุ๋ยต้นกล้าฟักทองนะครับ กลับมาเบิ่งวิธีการใส่กันเลยนะครับ ใส่แนวใดนะครับ วิธีใส่ผมจะบ่ใส่ผิวดินนะครับ ปุ๋ยถึกแดดถึกหยังมันอาจจะไปตามอากาศนะครับ วิธีใส่ผมจะใส่แบบฝังดินนะครับ ฝังดิน ใส่ก็ประมาณ 10 ถึง 15 เซนนะครับ ห่างจากโคนต้นนะครับ จะใส่ 2 จุด นี่นะครับ ปริมาณการใส่นะครับ จุดละประมาณครึ่งช้อนแกงนะครับ นี่นะครับ นะครับ กับตัวนี้นะครับ เนื่องจากการเตรียมดินเฮาก็เตรียมบ่ทัน เฮาก็บ่ได้เตรียมดินดีปานใดนะครับ สิ่งที่จำเป็นก็คือปุ๋ยคอกนะครับ ตัวนี้ผมจะใส่ขี้ไก่ ฟักทองจะมักขี้ไก่มากนะครับ เฮาก็จะใส่ 1 กำมือนะครับ ขี้ไก่นี่ก็จะมีพวกธาตุอาหารรอง อาหารเสริมนะครับ มีหลายอย่างนะครับ เฮ็ดให้ต้นฟักทองเฮาบ่ขาดสารอาหารนะครับ และก็ตัวนี้จะค่อยๆนะครับ ค่อยๆย่อยสลายตัวเองนะครับ ค่อยๆปล่อยธาตุอาหารมาให้ต้นฟักทองเฮา เฮ็ดให้ต้นฟักทองเขียวนานนะครับ เขียวนานเจริญเติบโตดีนะครับ ดีกว่าใส่เฉพาะปุ๋ยเคมีอย่างเดียวนะครับ เราจะปกหน้าปุ๋ยเคมีไว้นะครับ บ่ให้ถืกลมถืกอากาศนะครับ ปุ๋ยเราจะบ่ได้สูญเสียไปนำอากาศนะครับ ประสิทธิภาพการใส่ปุ๋ยเราก็จะเป็นประโยชน์ต่อพืชมากที่สุดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งต้นที่ผมใส่ก่อนหน้านี้แล้วประมาณ 10 มื้อนะครับ ว่าเป็นลักษณะแนวใดนะครับ ต้นยังสวยงามอยู่บ่นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือจากที่ผมใส่ปุ๋ยสูตรนี้นะครับ ใส่ปุ๋ยสูตรนี้ไป ใส่สูตรนี้วิธีนี้ไปเมื่อประมาณ 10 มื้อก่อนนะครับ ต้นฟักทองครับ ยังเขียวงามดีอยู่นะครับ ยังเขียวงาม ยังสวยเลย กำลังแตกยอด แตกแขนงนะครับ เดี๋ยวผมสิพาเพื่อนๆย่างเบิ่งนะครับ วิธีการใส่วิธีนี้กะสิซ่อยเฮ็ดให้ฟักทองเฮางามได้นานนะครับ เขียวได้นานนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลย อีกประมาณ 4-5 มื้อนะครับ ผมจะใส่ปุ๋ยครั้งที่ 2 นะครับ อันนี้เพิ่งใส่ไปครั้งเดียวนะครับ นี่นะครับ กำลังสวยเลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปหลังจากนี้นะครับ ก็ <coughs> สิเป็นการแต่งกิ่งจัดเถานะครับ แต่งกิ่งจัดเถา แล้วก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการเรียกรากฟักทองนะครับ มีวิธีการแนวใด เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิพาเพื่อนๆมาเบิ่งกันนะครับ มาเบิ่งกัน เพื่อเป็นแนวทางในการปลูกฟักทองนะครับ เพื่อแชร์ประสบการณ์กันนะครับเนาะ กล้าฟักทองตัวนี้ก็หลังจากปลูกประมาณ 20 มื้อแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็จะสวยงามประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้กล้าฟักทอง อายุประมาณ 20 มื้อนะครับ 20 มื้อหลังจากปลูกลงแปลง เพิ่งใส่ปุ๋ยครั้งเดียวนะครับ เพิ่งใส่ปุ๋ยครั้งเดียว เดี๋ยวอีก 4-5 มื้อสิใส่ครั้งที่สองนะครับ โอเคนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะมีการจัดเถาแต่งกิ่ง แล้วก็วิธีเทคนิคการเรียกรากนะครับ เรียกรากฟักทอง เสริมราก ให้ฟักทองเฮาหากินได้เก่งขึ้นนะครับ หากินได้เก่งขึ้น มีฮากหลายขึ้น มีวิธีการแนวใดนะครับ มีวิธีการ มีเทคนิคแนวใด มาติดตามนะครับ มาติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ